ทิฏฐิที่8สัตตกายทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย8เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปักใจเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า กายหมู่แห่งธรรมชาติทั้งหลายเจ็ดหมู่เหล่านี้ไม่มีใครทำไม่มีใครจัดระเบียบไม่มีใครเนรมิตไม่มีระเบียบอันใครเนรมิตไม่คลอดผลใดๆตั้งอยู่อย่างยอดภูเขาตั้งอยู่อย่างมั่นคงดุจการตั้งอยู่ของเสาระเนียด กายทั้งหลายเหล่านั้นไม่หวั่นไหวไม่แปรปรวนไม่กระทบกระทั่งซึ่งกันและกันไม่อาจกระทำซึ่งสุขและทุกข์แก่กันและกัน กายทั้งหลายเจ็ดหมู่เป็นอย่างไรเล่า กายเจ็ดหมู่คือปฐวีกายอาโปกายเตโชกายวายโยกายสุกายทุกขกายชีวกาย กายเจ็ดหมู่เหล่านี้เป็นกายที่ไม่มีใครทำไม่มีใครจัดระเบียบไม่มีใครเนรมิตไม่มีระเบียบอันใครเนรมิตไม่ครอบผลใดๆตั้งอยู่อย่างยอดภูเขาตั้งอยู่อย่างมั่นคงดุจการตั้งอยู่ของเสาระเนียด กายทั้งหลายเหล่านั้นไม่หวั่นไหวไม่แปรปรวนไม่กระทบกระทั่งซึ่งกันและกันไม่อาจจะทำซึ่งสุขและทุกข์แก่กันและกัน แม้ผู้ใดจะตัดศีรษะใครด้วยศาสตราอันคมก็ไม่ชื่อว่าใครปลงชีวิตใครเป็นแต่เพียงศาสตราผ่านไปตามช่องในระหว่างแห่งกายทั้งหลายเจ็ดหมู่เหล่านั้นเท่านั้น ก็โยนีประมุขทั้งหลายเหล่านี้แลมีอยู่ 1,400,000 มีอยู่ 6,000 มีอยู่ 600 กรรม500 กรรม5 กรรม3 กรรมเต็มกรรมด้วยกรรมกึ่งกรรมด้วยปฏิปทา62อันตรกัป62อภิชาติ6ปุริสภูมิ8อาชีวก 4,900 ปริพาชก 4,900 นาควา 4,900 อินทรีย์ 2,000 นรก 3,000 ระโชธา36 สัญญีคัน7อสัญญีคันนิครนทคัน7เทพ7มนุษย์7ปีศาจ7สะ7ปวุตะ7ด้วย700ด้วยปปาตะ7ด้วย700ด้วยสุปินะ7ด้วย700ด้วย มหากัป 8,400,000 เหล่านี้เป็นสังสารวัฏซึ่งทั้งคนพาลและบัณฑิตแล่นไปแล้วท่องเที่ยวไปแล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ในสังสารวัฏนั้นไม่มีกฎเกณฑ์ที่ใครจะหวังได้ว่า กรรมที่ยังไม่แก่รอบเราจะกระทำให้แก่รอบหรือว่าจะเสวยผลแห่งกรรมที่แก่รอบแล้วกระทำซึ่งที่สุดแห่งทุกข์ได้ด้วยข้อปฏิบัตินี้คือด้วยศีลหรือด้วยวัดด้วยตบะด้วยพรหมจรรย์ สุขและทุกข์ที่หมดไปสิ้นไปราวกับว่าตัวของด้วยทนานจึงไม่มี ในสังสารวัฏนั้นไม่มีอะไรที่ชื่อว่าความเสื่อมหรือความเจริญความดีขึ้นหรือความเลวลง เปรียบเหมือนกลุ่มด้ายอันบุคคลซัดให้กลิ้งไปย่อมคลี่ออกคลี่ออกจนหมดกลุ่มแล้วก็หยุดเองฉันใด ทั้งคนพาลและบัณฑิตแล่นไปในสงสารย่อมมีสุขและทุกข์อันคลี่คลายจนหมดไปเองฉันนั้น ดังนี้ทิฏฐิที่เก้าสัสตโลกทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย 9เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปัจจัยเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าโลกเที่ยงดังนี้ ทิฏฐิที่10อสัสตโลกทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย10เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปัจจัยเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าโลกไม่เที่ยงดังนี้ ทิฏฐิที่11อันตวันตโลกทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย11เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปัจจัยเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าโลกมีที่สุดดังนี้ ทิฏฐิที่12อนันตวันตโลกทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย12เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปัจจัยเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าโลกไม่มีที่สุดดังนี้ ทิฏฐิที่13ตังชีวะตังสรีระทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย13เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปัจจัยเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ทิฏฐิที่14อัญญังชีวะอัญญังสรีระทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย14เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปัจจัยเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่นดังนี้ ทิฏฐิที่15โหติตถาคโตทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย15เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปัจจัยเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกดังนี้ ทิฏฐิที่16นโหติตถาคโตทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย16เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปัจจัยเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีกดังนี้ ทิฏฐิที่17โหติจะนะจะโหติทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย17เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปักใจเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีย่อมไม่มีอีกก็มี ดังนี้ ทิฏฐิที่18เนวโหตินะนะโหติทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย18เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปักใจเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หาไม่ได้ไม่มีอีกก็หาไม่ได้ ดังนี้ ทิฏฐิที่19รูปีอัตตาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย19เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปักใจเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ต้องเป็นอัตตามีรูปเท่านั้นจึงจะเป็นอัตตาหาโรคมิได้หลังจากตายแล้วดังนี้ ทิฏฐิที่20อรูปีอัตตาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย20เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปักใจเข้าไปสู่รูป ทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าต้องเป็นอัตตาไม่มีรูปเท่านั้นจึงจะเป็นอัตตาหาโรคมิได้หลังจากตายแล้วดังนี้ทิฏฐิที่21รูปีจะอรูปีจะอัตตาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย21เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปักใจเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า อัตตามีรูปก็ได้ไม่มีรูปก็ได้เป็นอัตตาหาโรคมิได้หลังจากตายแล้วดังนี้ ทิฏฐิที่22เนวรูปีนารูปีอัตตาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย22เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปักใจเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ต้องเป็นอัตตามีรูปก็มิใช่ไม่มีรูปก็มิใช่เท่านั้นจึงจะเป็นอัตตาหาโรคมิได้หลังจากตายแล้วดังนี้ ทิฏฐิที่23เอกันตะสุขีอัตตาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย23เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปักใจเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ต้องเป็นอัตตามีสุขโดยส่วนเดียวเท่านั้นจึงจะเป็นอัตตาหาโรคมิได้หลังจากตายแล้ว ดังนี้ ทิฏฐิที่24เอกันตะทุกขีอัตตาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย24เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปักใจเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ต้องเป็นอัตตามีทุกข์โดยส่วนเดียวเท่านั้นจึงจะเป็นอัตตาหาโรคมิได้หลังจากตายแล้ว ดังนี้ ทิฏฐิที่25สุขทุกขีอัตตาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย25เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปัจจัยเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ต้องเป็นอัตตามีทั้งสุขและทุกข์เท่านั้นจึงจะเป็นอัตตาหาโรคมิได้หลังจากตายแล้วดังนี้ทิฏฐิที่26อทุกขมสุขีอัตตาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่ออะไรมีอยู่หนอเพราะเข้าไปยึดถือซึ่งอะไรเพราะปัจจัยเข้าไปสู่อะไรทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ต้องเป็นอัตตาไม่มีทั้งทุกข์และสุขเท่านั้นจึงจะเป็นอัตตาหาโรคมิได้หลังจากตายแล้วดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลวิงวอนว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญธรรมทั้งหลายของพวกข้าพระองค์มีพระผู้มีพระภาคเป็นมูลมีพระผู้มีพระภาคเป็นผู้นำ มีพระผู้มีพระภาคเป็นที่พึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเป็นการชอบแล้วหนอขอให้อัฏฐะแห่งภาสิทธินั้นจงแจ่มแจ้งกับพระผู้มีพระภาคเองเถิด ภิกษุทั้งหลายได้ฟังจากพระผู้มีพระภาคแล้วจักทรงจำไว้ดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเตือนให้ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นตั้งใจฟังด้วยดีแล้วได้ตรัสข้อความดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย26เมื่อรูปนั่นแลมีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งรูปเพราะปัจจัยเข้าไปสู่รูปทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ต้องเป็นอัตตาไม่มีทั้งทุกข์และสุขเท่านั้นจึงจะเป็นอัตตาหาโรคไม่ได้หลังจากตายแล้วดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าค่ะ แม้สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาแต่ถ้าไม่เข้าไปยึดถือซึ่งสิ่งนั้นแล้ว ทิฏฐิอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้ไหมว่า ต้องเป็นอัตตาไม่มีทั้งทุกข์และสุขเท่านั้นจึงจะเป็นอัตตาหาโรคมิได้หลังจากตายแล้วดังนี้ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แลเมื่อทุกข์มีอยู่เพราะเข้าไปยึดถือซึ่งทุกข์เพราะปัจจัยเข้าไปสู่ทุกข์ทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ต้องเป็นอัตตาไม่มีทั้งทุกข์และสุขเท่านั้นจึงจะเป็นอัตตาหาโรคมิได้หลังจากตายแล้ว ดังนี้ ในกรณีแห่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็มีการตรัสการตรัสถามและการทูลตอบอย่างเดียวกันกับในกรณีแห่งรูปนี้ ซึ่งเริ่มตั้งแต่คำว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อรูปนั่นแลมีอยู่ ไปจนจบข้อความด้วยคำว่า อัตตาไม่มีทั้งทุกข์และสุขหาโรคมิได้หลังจากตายแล้วดังนี้ ซึ่งตรัสเป็นคำสุดท้ายในกรณีแห่งรูปเป็นข้อความที่เหมือนกันทุกตัวอักษรจนตลอดข้อความ ต่างกันแต่เพียงชื่อแห่งขันธ์แต่ละขันธ์เท่านั้น หมายเหตุผู้รวบรวม ทิฏฐิทั้ง26ทิฏฐินี้ผู้ศึกษาพึงสังเกตให้เห็นว่าเพราะไม่รู้ไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทจึงเกิดทิฏฐิทั้งหลายเหล่านี้ขึ้น โดยเห็นอุปาทานขันธ์ทั้งห้าพร้อมกับความทุกข์อันเนื่องด้วยขันธ์ห้านั้นไปในแง่ใดแง่หนึ่งตามลักษณะแห่งทิฏฐินั้นๆทั้ง26ทิฏฐิ ครั้นเกิดทิฏฐิเหล่านี้แล้วก็กลับปิดบังการรู้การเห็นปฏิจจสมุปบาทยิ่งขึ้นไปอีก ดังนั้นจึงถือว่าทิฏฐิทั้งหลายเป็นเครื่องปิดกั้นการเห็นปฏิจจสมุปบาททุกทิฏฐิทีเดียว นับว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันอยู่กับเรื่องปฏิจจสมุปบาทในส่วนลึก ซึ่งบางทีก็ไม่ได้กล่าวไว้ชัดโดยตัวอักษรตรงๆ